โอเคครับผมก็ Arknights ก็จะได้มีการอัปเดตอีเวนต์เก่ามา rerun นะครับ ก็คือ Twilight of Volume เอ่อ Anti อันดี้ผมอ่านผิดขออภัยนะครับ rerun นะครับผม ก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าจะเป็นอีเวนท์ที่ตัวของน้องซูซูรัน rate up กลับมาเป็นตู้ให้พวกเราจับจองน้องนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ skin โฟมินิกมาด้วย และ skin ที่กลับมาขายก็จะเป็น skin ของตัวมอสซิมากับแอทริเซียนะครับ เป็น skin อ่าเซตดวงดาวอย่างนี้เลย ตรงส่วนนี้เป็นก็เป็นส่วนของเฟอร์นิเจอร์ครับ แต่อีเวนต์ก็เหมือนเดิมครับ ก็แค่ rerun กลับมาให้เราเล่นใหม่นะครับ ก็ใครที่พลาดตัวของโพมินิกไปก็โพมินิกก็กลับมาในร้านให้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตัวของเหรียญที่ใช้ฟาร์มในอีเวนต์ก็เหมือนเดิมเลยใน side story เหรียญแบบนี้นะครับ ใช้เป็นเลขของในร้านค้าหรืออะไรต่างๆนานานะครับ เวลาอัปเดตอีเวนต์ก็คือวันที่ สิบเจ็ด เวลา สามทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับผมจะมีของชดเชยก็คือโอริดัมสามร้อย กับตัวของเซเนตี้สี่สิบ นะครับ ตรงในรายละเอียดก็จะเห็นแค่ว่าตัวของ Twilight of Volume Oddie rerun กลับมานะครับ แต่ไม่ได้บอกว่ากิจกรรมถัดไปไม่มาวันไหนนะครับ หรือบอกจุดจบของกิจกรรมนี้นะครับผมก็อย่างที่เห็นครับว่ามีขึ้นว่าวันที่ สิบเจ็ด ตอนเวลา เจ็ดโมงถึง สิบโมงของอเมริกานะครับ แต่ไม่ได้บอกเวลาจบของอีเวนต์นะครับผม ซึ่งอีเวนต์ถัดไปก็น่าจะเป็นไปได้ว่าจะเป็นของเฉินว่ายน้ำมานะครับ เพราะว่ามันก็สิ้นปีแล้วเนาะสำหรับคลิปอัปเดตในตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ